เอาแล้ว จะเด้อมากินเด้อ
แซ่บ นี่แม่มันแซ่บครับมัน
ตาดีดี ก็ยังว่าดี
จำเจียวคำนี้ไงก่อน ปลาแดกบวงไม่มีเนาะ
อืมมันเดือกโอ้โหคนบ่ถึง อ้อมไปหัน ลูกคนนี้ไม่กินรถ ผู้นี้นาที ปานหัวขับคุณกินย่ำเลยกับแซ่บย่ำเลย เช้านี้มีดีเอาอัน
จำบ่แม่นจำหน่อยๆได้เบิ่ง
ต้นสวมข้าวเขาอยู่
อืม ติดเตาเดี๋ยวเสียกับเขาวแล้วพี่น้องมัน ทีมงานเฮากับสิพักเที่ยงแถวนี้ก็มีแต่หูกระปูเนาะห้อยกลมึงเนี่ย เต็มอยู่ อ่ะเดี๋ยวขอเวลา ทำอาหารจะบอดกันพี่น้อง นี่เห็นบ่อย หัวปีเผากินกับแจว เผาเลยไหมเนาะ นี่ เผาเลยเฮาสิเฮ็ดแบบ น้ำทงน้ำทา มาเด้อ มาเผา เฮาจังไดสิได้ไม้มาเสียบ แยกเตียว
เสียบนี่บ่
ไม้มาเสียบปิ้งกระปู เดี๋ยวสิกี้กระปูพี่น้อง
ได้ได้สิมีน้ำมีทางตักบ่ มีอยู่แม่นบ่
มีทางลงอยู่
เดี๋ยวน้ำเล็บแม่นมัดขี้ตมไปไว้ล่างอยู่หุ่นลงหันหัวคุณ
แน่กินเที่ยงกี้กระปู เสียบกระปูปิ้งพี่น้อง อันนี้หัวปีเผา กินกับตำบักหุ่ง โอ้โหเหลืองแล้ว
แรกยายว่าไปมอเตอร์ไซค์
คนอยู่แถวนี้แหละคนอยู่แถวนี้แหละก็จี้อยู่นี่ ใกล้ๆ กระปู เดี๋ยวสิพักกินเขาวจะครูพี่น้อง กูนี่เนาะยายแต๋วนั่นเนาะเฮากินเขาวเนาะ
นี่ก็ได้ดอกมันโฮมดี นี่ก็ได้ดอกมันจังโฮมโดน
อืม นี่เป็นถนนคนก็เที่ยว รถอีหยังนอน
ตักหน่อย
รถไผ
เอาแล้ว
วิถีอีสานหาอยู่หากินพี่น้อง เดี๋ยว เอาไปตองกล้วยไปปูก่อน นี่ปูนี่ เนาะ
โอ้ยเลย เออ แล้วเตรียมโถเลย
มาเด้อบานพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อแบบ กับข้าวเฮากับเผาปี
มีทุกอย่างทุกแนว
ปิ้งกระปู อันนี้หอยหอยดอง หอยดอง ปลาแดกบอง แหนม แล้วก็หมูย่อพี่น้อง อ่ากระปูจี้ หายายแต๋วสิจำบัดนี้ก่อนสิกินข้าวปลาก็เป็นประเพณีเฮาเนาะ
อืม อ่า แม่น
ประเพณีอีสานบ้านเฮา
เอาหยังแน่เรามาให้เพิ่นบัด
คันมากินข้าวปลาสิเฮาต้องหา
อืม
หาให้เพิ่นกินก่อนเด้พี่น้องเจ้าที่เจ้าทานเพิ่น
แม่น
หาใส่
ข้าวหวานน้ำกันนะ
จ้า
ผมตัดอ้อยเอ
กล้วย
ตัดกล้วยตัดอ้อย
ใส่ กล้วยตีบมันเป็นจังซั่นล่ะยายแต๋ว
เออกล้วยตีบจำเขาลงมา ผู้ใด
หาเขาก่อนพี่น้องหาเขา
เออ หาข้าวให้เพิ่นกินกันเด้อ
จำเขา จ้า
อืม มีหยังแน่เหรอแหนม
จ้า
อืม
แยมใส่ไป
เออครบบ่ละบาทนี่
อืมอ่ะ
เด้อบานสิไปเชิญเพิ่นมากินบาทนี่
ไป
<laughs>
ไปเชิญทางใด
อืม ทางนี้ก็ได้ดอก
อืม
จะเด้อมากินเด้อ ผู้รักสมรักษาเจ้าทินเจ้าฐานก็ได้กับแม่ธรณีสิบแผ่นฟ้าหาแผ่นดินผู้รักสมรักษาอยู่นี่ล่ะมากินข้าวน้ำลูกน้ำหลานเด้อมีทุกอย่างทุกแนว
จ้ามื้อนี้มาหาอยู่หากินเนาะ
มา มากินเออมาหาอยู่หากินให้ลูกหลานหากินมันหมานเด้อปู่ย่าเอ้ย
จ้าอ่ะ ไปบ้าน
สมรักษาเจ้าทินเจ้าฐานผู้อยู่ข้างนี่ล่ะ
มาบ้านพี่น้องมามามา
มา
นั่งบ้านนี้
มานั่งตีว่องบานนี่
มากินข้าวมากินข้าวนี่ติ๊บข้าวใหญ่เด้อนี่
มาเลย เออ
ติ๊บข้าวบักใหญ่
เอากินเด้อผู้มีแขวบานนี่กินลงไป
กินบ่เบิด
เอาทงเขามาห่างกัน
มามา
เอาเอาเอาห่อข้าวผัดกันก่อน
เอา บักแตง
เออแกงเออ
พุ่นมีด
เห็นบ่มี
ไอ้มีดอยู่มีดอยู่กับตาพุ่น มา
เอ้ยเอา
ยายเสลียวเข้าใช้เหรอเจ้าบ้านเจ้า
นี่แล้วเขาก็นั่งอยู่กับพี่แหละเออขอถึงงานอยู่ก็ตั้งรักก่อน
ยับมายับมา ยับมายับมา
ก็ต้องอุ้ยงามเดียว งามงามเดียว
โอ้ยจะเป็นมันเอาเอา
อ้วนเนาะ
ปืด
เอาซีมกันนะ
หน่วยเล็กๆเด่น
จิ้มกันนะผู้
เออเอาซีม
อ้วน
แก้ว
กันนะ
สมบูรณ์
เด้อ
เป็นจังใด
แต่สมัยพ่อแม่เฮากินข้าวข้าวติดมือเฮาน้ำมันปูเด้อท่าบาทนี่
เอาน้ำมันปู ป้าดปูคือมันค่ะแกปูดงคู่บ่ต้องห่วงเด้อปูดงคู่เด้อ
ข้ามือ เนี่ยมันมันเออ
มาพี่ติ๊บเขาเฮา
หนูเขามาลูก
หาหนูเขามาลูกมากิน
อืม
กินเบิดบอกเขาพูด
คำแหลกแห้งมัน
คำแรกสิกินหยังละก้อนเท่าบ้านนี้
แก้วนี่แหล้วได้จำ
เจ้าเจียวโบราณเท่านี่ล่ะพี่
นี่ แก้ว
เอากิน
อืม อืม แล้วก็
ปีกล้วย
ปีกล้วยเผา
อืม
มาไม่ก็
อืม
แล้วอยู่ไกลมัน้
กินโอ แซ่บ
อืมอืม ใจไปเดี๋ยวพี่น้อง
ท่านในแก้วดีทั้งสิคัก
ไปกินอีหยังแน่ละบ้าน
เอาออกจากไม้ในเมียงเด็ดเดียว ฮะมาน่ะ
ไปกินอีหยังละมื้อละ
เจ้าแต่เจ้าสิคิด
เออ แก้วกันยาก็บ่ปากบาดหัวบักหอย
อืม
เอา
แก้วไฟบ่ดี
มีแต่ซุ่มแก้วบ่ดีกินเด้อผู้ใดแก้วดีบ้าน
อืม
มื้อนึงเขายำอันอีหยังนอ
นี้
เอา
ยำหนัง ไม่อีหยังไม่ไม่ยุ่งหรือไม่หยังคู่
ไอ้ แม่นแน่
บ่มีละมั้งไม่ยุ่งไม่ก็อื่นไม่ยังก็ไม่กระนวลหรือไม่ก็
ประดู ไม่ประดูบ่
ใช้ต้นใดเดิน
ต้นพุ่น ไม่กระนวลบ่ฮะเดี๋ยว
ไม่กระนวลไม่อีหยังเออ
อืม
เอ้ยไม่อีหยังเขาเอ่ย
จำ พี่เด้อข้าวเหนียวอย่าเลียว
เด้
อืม เป็นจำก็ยัง
อ่ะ หืม
จำก็อีหยัง
เอา
เจ้ากระปู อีหนูเอาแม่เขาน้ำแม่คู่นี่
เอาแม่
เขา
เอาจกเอาแม่
กินไป
อย่าว่าบ่เอาเขา
จกมันก็ได้
เขาเพิ่นบ่อึดได้แม่คู่
อืมบ่อึดบ่อึด
แต่ว่าหน้าบ่เฮ็ดแต่ว่าเขาเหลือรอเหล้า
จ้าพ่อได้กิน
เอาเขาล้นเหล้า
ใส่ใส่แล้วหนู
อืม
ยาย
จกเอาจากแก่จังไง เป็นหัวจากแก่จากแดงยังไง
เอาหนู
แข็ง
หนูคิดแบบนี้ธรรมศาสตร์เฮานี่ล่ะ
เขาเก้าก็แข็ง
แต่ว่าขันเฮาไปอุ่นน่ะพอดี
บ้านกินของไม่บ่
บ้านกินบ้าน
อยากกินถ้ามันแล้วมันกินยากนี่มือได้กันหนึ่ง
มือ
ลูก เอาแต่มันปูท่าห่วย
อืม น้ำมันปูท่อ
เป็นยังไงแต่พ่อแต่แม่เขาใส่น้ำมันปูห่วย
เอากินไว้แซ่บแซ่บ
เอาแกมันกันเดียว
เดี๋ยว
ป้าดคือมันนี่เกลือกันมีเด้ใส่บ่เกลือ
มันครับ อืม อยากจะมีหลี พุ่นเหลียว
อืม
กินอีหนูเขาหุ่น
เหลียงอุยหุยกินไป
เปลี่ยนกับปูพี่น้อง มาเนี่ยไปกินเป็นตะเสียมเนี่ยเถอะ
เหลียว พุ่น กิน
อีหนูนั่งใกล้ไก่ดิ
อืม
อย่านั่งไกลหลาย
ยำมา
ย้ำเข้ามา
นั่งใกล้ใกล้ ก็ที่นั่งใกล้ใกล้
ปิ้งนี่คือแซ่บพอเถอะปิ้ง
ปีกล้วย
ปีไหม
เปรี้ยวขม
มันกินได้
อืม
พักแก้ว
เผาเผาทางไหนผมเออเออยายแต๋วคุยครับมีไงมาใส่หนี
อืม นี่ซ่อนนะ
อีหยังไง
ไม่เหลือช่อน
แก้วบ่ เออแก้วเอา
อ๋อ
กูอยู่ใกล้ตักมาหาอีหนูเนี่ย อียายคือสิมีผู้ใดอยากกินน้ำดอกของจังจืดจืด
มาเร็ว
ว่าเป็นบ่มีซ้อน เอ้เอาซ้อนไหนเอาซ้อนมานำยินบ่
เอา เอาหนู
อ่ะ จำคำใหญ่ๆ อันนี้ก็แซ่บเด่น
แซ่บ
บ่เคยบ่มีไผกินน้ำข่อยได้เด้ข่อยบ่กินอีหยังเหม็นจืดจืด
หอยแมงภูดอง อืม หอยแมงภูดองแต่ว่าบ่ได้ปรุงดอก คุยกัน
แซ่บตัวเฮาซอยตะไคร้หัวหอมข้าวคั่วใส่
แม่น
แม่สั่งเดียวลงมา
ผู้ใดอ่ะ
จักเลย
อืม
มือซ้ำกันล่ะครับบ่แม่นมือ
มันหยัง
น้ำมันปู
อืม
จำน้ำมันปู
เป็นยังไง
กินแบบโบราณ
นี่แหละกินเขาในป่ากินก็ยังก็เสียบอกพี่น้อง
แม่นอีหลี
ปูน กินอยู่กลางดงกลางป่า
กินแน่เผาปีกล้วยปีกล้วยแซ่บ
แซ่บเด้ กินข้าวมีไงเด้อ จำดองกับปู
ไงบ่ได้ดอกแก้วบ่มี
เอ้ยเกือบปูดงคู่นี่ไว้ว่างใจได้
พริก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 
คือแต่ตัวใหญ่
มัน แซ่บ นี่มันแซ่บค่ะมัน เผาปี
กินข้าวก็แซ่บอยู่แต่ว่ามือแต่ว่าบ่แม่นมือเหี่ยวนี่ จกคักหลาย
อืมยำกินแล้ว
จำมัน
ล้างก็บ่ออก
ของนางบ่คือหมู่ตัวผมนางยาม
อืม
เหยียดบ่ได้ขา
บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา
โอ้โหมันมันมันหักมัน
มองนั่งนี่ก็มีแต่ หูกับปูเบิด <laughs> เต็มอยู่นี่
เอ้ยคนสิ
ห้อยกล กลอยู่นี่แล้วก็กินอยู่นี่
กินกับนี่กินกับนี่กินกับนี่
เดี๋ยวไม่อยู่ไม่อยู่นั่นตรงหน้าบรรยากาศดีดีเลย
เขาก็ยังว่าดี
จำเจียวข้ามมีไงก่อนปลาแดกบอง ขาดปลาแดกบ่ได้ขาดปลาแดกบองบ่ได้ได้มาหน้า น่ามาให้ อืม
กินแน่เจ้ามีแขวดีดี
นี่แต่กับปูแม่
คนดันดนปูผูวันมีสองตัวเลยมองไม่ลึกมันมีปูผู
ปูผูบ่ค่อยมีเนาะ
อืมมันเลิกปูผูคนมาถึง
มันดีพี่น้อง อืม อืม สุดยอด
กินแหนมแน่หนู
กินเนี่ย
แกงกับบริฟานมันด้วย
ต้องยางอ้อมไปนี่มันอ้อมไปหันไม่ไงหลีไปรัดคือพุ่นก็ได้
แต่ว่าก็ล่างอยู่แกง
คันคันคันบ่เมีย
จ้ะ
อ้อมไปหัน ลูกคนนี้นี่ขึ้นรถลงน้ำเพิ่นก็ได้
แล้ววันนี้แล้วรถก็ได้
อืม
มันไม่มีหม่องจอดได้บ่
แม่น
อืม เอายางไปเขาจังยางมา บ่ไกลดอกยางแล้วหาไปคอยหาไป
บ่แล้ว
นี่นี่นาที ปานหูขับฝุ่นเนาะหูเสียงขับฝุ่นเนาะ
อืม
ปูแม่เพิ่นไปใส่เลย
อันนี้หมูย่อ
แนวกินแต่พอแต่แม่เฮาเนาะกินย่ำเลยก็แซ่บย่ำเลย
เช้านี้ไม่ดีเอาอัน
เอาหยัง
เอาทุเรียนมาหาเงา สองบัว สองอัน โอ้
ของทุเรียนอย่างนั้น
จากกูจะกล้ากินเนาะ
อืม
ที่หยังก็อยู่บ่กล้า
อื
กิน
ม
กินก็เลยกินคนอยู่ดอก
ย่านเบาหวาน
โอ้ยพี่แก่ดีเนาะ
มักทุเรียนพิษเบาหวาน
กินในคนอยู่หรอกว่า
แซ่บครับพี่น้อง
คำหนึ่ง
อืม แมงวันก็มี แมงวันอยู่ทงอยู่ทาก็มี
กินกินหยังก็ยากน้ำตะแคว
จำบ่แม่นจำหน่อยๆได้เบิ่ง
ต้นสวมกับเขาอยู่
อืม คำใหญ่ๆ
จะใส่ข้าวพอแมงวันเนาะ
อืม
ห้องหน้าก็ยังมีเนาะเอ้ย
โอ้ยหาหลอนมันก็มีไปอยู่
เฮ้ยหนู
อืม
อันนี้บ่ถือปากหนู
แซ่บ
ใช่เดียว
หรอกว่า
ไม้ต้นตัวท่วงกับต้น มันเป็นไม้คือต้นอยู่อ่ำรอทางรถที่พญาหำ
ทุกทอนทุกทอน
อืมต้นอ่อน
หลายเนาะ
อืม แป้งมันงามก็อย่างนั้น
ต้นทอน ต้นทอน ไม่นี่ไม่อัน
มามันกินก่อนน้ำกันพี่น้อง
ยอด